หนึ่ง
สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้มา
มา กินหยังพ่อจ๋า
กินปลาหมึกครับนี่
ครับผมพี่น้องมื้อนี้เฮามากินปลาหมึกนะครับ เป็นหนวดหมึกยักษ์นะครับ ผมนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวน้องวินสิขีบเบิ่งนะครับ ใส่มือดีกว่าน้องจังบานเฮานี่ นี่นะครับ ผมหนวดหมึกใหญ่ๆเลย เฮาได้มาเฮาลวกเขาได้เอาเอาพ่อลวกๆนี่ครับให้พ่อกินน้ำลวกสุกนะครับมื้อนี้ เฮาก็มีตำพร้อมตำมาลายแมงวันได้นี่พ่อจ๋า นี่พี่น้องเฮาเอาน้ำราดเลย แมงวันเพิ่นมักต่อเฮาก็ต้องเอากินมาพริกราดนี่ เนี่ยนี่เนี่ย มาบัดนี้ แมงวันก็สิได้หลายแหน่เด้อครับ ตัวนี้เป็นหมองกรุบๆเพิ่นพี่น้องส่วนส่วนกระดูกอ่อนเพิ่นนะครับตัดมาให้พอเรียบร้อยแล้วครับเอาเด้อพ่อจ๋าเดี๋ยวเฮาตัดก่อนเด้อ เฮาตัดนำเพราะว่าพ่อสิกินนำบ่ได้ฮึบ ฮึบ ฮึบ นี่ เคยกินบ่พ่อแนวนี่ เคยบ่ตัวใหญ่ๆจังซี่
บ่เคย
เคยแต่ตัวน้อยๆแม่นบ่
เคยแต่ตัวนี้น้อยครับ
อู้ยบาดนี่ ว่าแม่นอันโซนละรุ่นแมงวันบัดนี้พี่น้องไล่ช่วยกันเด้อบาดนี้ มาพ่อจ๋า ลุยเลยเฮา มาครับผมมากินกับข้าวกับน้องนาวินเด้อครับผมกับพ่อครับผมพี่น้อง มาพอลุยเลยคำแรกนี่กรุบกรุบ โอ้ยหมดแดงขั้นกับบาทนี่หลายพอหมดแดงขั้น
โอ้ย สวยเด้อบ่เลี้ยงขันหลายจักเด้อ
เห็นครับพี่น้อง
นี่ครับคำแรกนี่ มากินนำกันเด้อครับนี่
หานหัวเฮา ให้คำยังไงเลยไล่แมงวันช่วยกันเด้อบาทเนี่ย
นะครับคำที่สองแซ่บดี มาแต่นครพนมครับเมื่อวานผมไปนครพนม ฝนตกละทางแห้งแห้ง มาฮอดบ้านฝนบ่มีครับ แห้งคองๆเข้าใต้เบิดแล้วครับเดี๋ยวนี้
แม่งครับพี่น้องฝนตกแห้งครับ ยำได้อยู่เนาะ
ยำได้อยู่
อืม พี่น้องเอ้ยมาปัดแมงวันซอยนาวินแน่เด้อครับผมแมงวันหลายคัก กินบ่เป็นสุกดอกครับ หน้าเฮานี่ไถตอนใดบ่
รถเขาบ่คันว่าง
มันบ่
ไถก็ไถบ่เข้าหรอกแห้งได้ครับ ว่านว่าจะว่านรอบสองนี่ฝนบ่ตกมานี่เป็นเดือนล่ะ แห้งเป็นแห้งไงกุบเสียบเลย
อืม อย่าว่าหยับไปเบิ่งเบิ่ง
ฝนตกรอบสองผมว่าสิว่านมันแล้วครับ
เข้าหยังบ้านต่อไปพ่อจ๋า
ว่านข้าวเหนียวครับเอาไปกินครับข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเจ้านี่เหลือสิว่านอีกอยู่ ประมาณหาไร่ครับ
อืมบ่ได้ตัดนี่พอก็สิยำได้เนาะนี่เด้อเพิ่งกบๆนี่เด้อพ่อนี่นี่นี่กระดูกอ่อนๆ มันบ้านหลายหลาย ย่านจะลูกเจ็บท้องที่มากับแมงวัน เคยกินบ่ต้นอันนี้ ต้นทานตะวัน ต้นน้อย อืม อืม ต้นน้อย ปุ๊บปุ๊บ อืม อืม เบิ่ง ไป มันสั่นอันนี้ใส่นี่จังไดเว้ย พี่น้องเอ้ยมาไล่แมงวันซอยกันเด้อครับ เอาไม่พอสินยังไงเพชรอยู่บ่ เพชรแน่อยู่เด้ เบิ่งเบิ่ง อืม อุ้ยอุ้ย อู้พอผมแมงวันคือหลายแต่มันเป็นหยัง
โอ้ยมันวันหลายแห่ง
เป็นจังไดแมงวันคือหลายแถวเสียจังไดเอาหยังมาใส่จังสิตาย
เอากาวมาติด
เขากับบ่ตัวไหม
พร้อม
พอลองเอาข้าวง่ายๆเบิ่งล่ะ นี่เฮาตัดก็มีส่วนเฮาตัด
นำบ่ได้
นำบ่ได้ นี่พอ เอาเลย แหน่โบราณ เจ้านี่ก็ได้ พ่อกินข้าวอยู่นี่ อืม เอาเด้อ นี่ นี่ มาพี่น้อง โอ้ยเนาะ โพด ประเทศไทยเนาะแมงวันก็หลายเทิงแดดเทิงร้อน แมงวันก็หลาย
มันข้ามมันฝ่าห้องอยู่หึมหึมอยู่แหลมาแหลมาหอด หายไปซื้อครับว่ามันสิตกบ่ตก ผมก็ดีใจว่ามันสิตกบ่พ่มเขาครับตอนค่ำ
แดดแห้งแห้ง
ๆเย็นนี้มิตรลมอากาศเย็นดีครับตอนเย็นหาโมงกว่าแล้วครับ ผมว่ามันสิโยดมา ห้ามเขาที่ว่านเดียวนี่เขาแหงเบิดได้เย็นครับ แต่คือมันได้มันสิตกเขาว่ามันที่หนึ่งพฤษภาครับ ผมก็รออยู่ ญาติไถวานใหม่อยู่ครับแหงเบิดละเขา
มันบ่ฝนบ่ตกไงเนาะ
ฝนบ่ตกครับ
คันฝนบ่ตกเนี่ย
ฝนบ่ตกก็เลยหว่านใหม่เบิดแหล้วเขา
หน้าเฮาบ่
แม่น
เฮาคือสิมีเงินหว่านเหรอ <laughs> แนวเขาปลูกเขาจะมาใส่แล้วพอจาก
ซื้อ
โอ้ย อืมเบิ่งเบิ่ง
ปีกายนี่เคยหว่านไร่ละห้าร้อยห้าสิบครับ ปีนี้แล่นขึ้นหกร้อยเพิ่นว่าน้ำมันแพง ผมว่าเอาห้าร้อยห้าสิบเท่าเก่านั่นละ
เนาะ
โอ้ยบ่ได้ได้พอว่าซั่นปีน้ำมันแพงหลายผมขอขอว่าซั่น ถ้าน้ำมันบ่ขึ้นสิให้ขายให้อยู่ว่านให้ ราคาซ้ำเก่าครับห้าร้อยห้าสิบเพิ่นว่า ผมขอพ่อใหญ่ผมขอว่าซั่นอ้าว ถามมันหมู่นั้นเขาว่าว่านไรจังได๋ล่ะถามเพิ่นท่อกันเบิดว่าซั่น อ้าวผมก็ว่าอ้าว
ปีนี้น้ำมันก็แพงครับพี่น้องปุ๋ยก็แพง พ่อจ๋าเอาเด้อ เอาสินใหญ่ได้อบาดเนี่ย
แต่ว่าหว่านข้าวไว้ซื้อปุ๋ยพันนี้พ่อก่อนครับ ปุ๋ยก็แล่นขึ้นสองพันห้าพันหกพันเจ็ดได้ยัน จักสิเฮ็ดจั่งไหนหว่านข้าวถิ่มไว้ซื้อ
ปุ๋ยกับแพงเนาะ อืม แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยำได้อยู่เนาะ
ยำได้อยู่
เขาเอิ้นหมึกหมึกกระดองมันสิกรุบกรุบ แซ่บเด้คันคุณยำได้เด้ พี่น้องมาไล่แมงวันซอยกันเด้อครับ
เนี่ยมันสิบ่ได้ถ่ายกลางคืนบ่ครับ
มา
วันหลายๆ
เดี๋ยวเสาร์เริ่มมื้ออื่นเด้อ พายน้ำเฮานะ มื้ออื่นกินหยัง ว่ากินหยัง
จังว่าอั่นติสิกินหยัง
อยากกินหยัง
ซอยจุ๊พู้นแหล้ว
ซอยจุ๊ กินบ่
กิน
เสี่ยวก้อยหรือเสี่ยวซอยจุมื้ออื่น
ซอยจุ๊แบบอั่นบ่าวเฒ่าเพิ่นเฮ็ดครับ
อืมครับผมพี่น้องเมนูมื้ออื่น ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้คอมเมนต์เลขหนึ่งเด้อครับผมนาวิน <coughs> น้องนาวินสิเอาซอยจุมา ให้พ่อกินเพิ่นมากมากดิบก็แซ่บแม่นบ่
แซ่บ
ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็มาเบิ่งพ่อจ๋ากับน้องนาวินไล่ ไล่แมงวันนำเด้อครับผมเทิงแมงวันไม่มีหลายหลายพี่น้องเทิงไม่มีแมงวันเทิงฮ้อนเทิงไม่มีแมงวัน เทิงให้อยู่เถียงหลายอย่างหลายแนวครับผม กะสิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้คลิปนี้กะกะสิกินงอมๆแง้มๆสวดลวดเสเลดไปครับผมพี่น้องมันบ่เป็นตากินแมงมีแมงวันมันหลายนะครับครับผมน้องนวินกับพ่อจ๋ากะสิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้คือสิแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่ครับ
มื้ออื่นเอาซอยจุแม่นบ่
ครับ
มาแต่เด็กเด้
อืม
<laughs> ครับผมพี่น้องน้องนวินพ่อจ๋าสวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบายว่าซั่น